นะเนี่ย เนี่ยสี่ไปห้าบีมเนี่ย ที่นี่ก็ได้นะคะ แต่สี่ไปห้าสวยสุดเพราะว่าอะไร เอ้ย ตรงรับนี่สวยเพราะมันติดแนวรับที่ค่อนข้างเยอะนะ Fibo ซ้อนทับก็เยอะนะคะ แต่มันคงไม่ได้ขึ้นง่ายๆ มันต้อง sideway หรือว่าค่อยๆไต่ขึ้น ถ้าเรามีแผนนี้แสดงว่าอะไรคะ บริหารเงินทุนค่ะ บริหารเงินทุน เพื่อมาที่นี่หัวเดิม แปดพัน จุดแล้วมาที่เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สามพัน จุด โอเคไหม มองเป็นแผนๆแบบนี้นะคะ อืม แต่ถ้ามัน sell ลงมา มันแบบคุณบีมคะ มัน มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ มันต้องมีราคาที่ต้องชนะสิ ฝั่ง sell นั่นคือการ CHoCH ตรงนี้ออกมา เอช โฟร์ เนี่ยบีมก็จะยอมละ ถามว่าคุณบีมคะ ยอม sell เนี่ย ยอมช้าไปหรือเปล่า โอ๊ย ไม่หรอกค่ะ บีมก็เล่นเด้งเหมือนเดิมเนี่ยเหมือนเดิมแล้วค่ะ บีม sell ไม่ทันบีมก็เล่นหาจุดเด้ง ทุกคนขา จุดเด้งมันเยอะจะตายไป เนี่ย แนวรับเยอะจะตาย ท่านจะไปกลัวอะไร เมื่อกี้ก็สอนเรื่อง week ไปแล้วเนาะ โอเคค่ะ ไปแล้ว ก็เล่าสู่กันฟังนะคะว่ากราฟมีเท่านี้ ยังไงเราก็หาเงินจากกราฟได้ อุ้ยทำไมคนมาเยอะจังเลยไปแล้วนะคะ โอ้ยมีคนตามใหม่เยอะด้วยนะ ก็ฝากธุรกิจใหม่ด้วยนะคะ ธุรกิจใหม่มีสโลแกนว่า อูไมไฮยายเยซุย อร่อยถูกเร็ว อูไมไฮยาย อร่อยเร็วถูกสิ เฮ้ย อูไมอร่อยไฮยายเร็วเยซุย อร่อยเร็วถูกใช่ อร่อยเร็วถูกกับทุกท่านค่ะจริงๆมุมมองการมองไป new high เนี่ยมันมีอะไรที่เพิ่มอยู่ แต่ว่าทุกท่านลองฝึกมอง เอช โฟร์ แคปรูปที่บีมให้ไปเมื่อกี้ แล้วไปนั่งคุยกับกราฟ โดยเฉพาะตอนแรงเทวันนี้ ขอโทษนะ มึงเจอเกาเงาเพชร มึงเจอเกา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กูก็สู้นะ เนี่ยไปแล้วค่ะ ขอให้โชคดีสุขสันต์ต้อนรับเดือนสิงหานะคะ แล้ว